หันธรรมยังสังฆานุสตินะยังกโรมะเส ภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโน
ภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยาทิทังจัตตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสาปุคลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ
อาหุนายโย
ปาหุนายโยทักขินายโย
อัญชลีกรณิโย
อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสติหันธรรมยังสังฆาภิคิติงกโรมะเส สุปฏิปติคุณาธิยุตโต โยธาปิโทอริยปุคลาสังฆาเสโท ศีลาดิธรรมาปวราสยกายจิตโต วันธามหังตมริยานาคนังสุสุทัง สังโฆโยสัพพปานินังสารนังเขมมุตตมัง ตาติยานุสติฐานังวันทามิตังสิเรนะหัง สังขัสสหัสสมิทัสโสวาสังโฆเมสามิกิตโร สังโฆทุกขัสสคาตาจาวิทาตาจหิตัสเม สังขัสสหังนิยาเทมิสริรันชีวิตัญญิทัง วันทันโตหังจริสามิสังขโสปฏิปนตัง นาทิเมสรนังอัญญังสังโฆเม เอเตนะสัจวะเชนวัตยังสัตตุสาสเน สังฆังเมวันธมาเนนายังปุญญังปตุตังอิทา สัพเพปิอันตรายาเมมเหสุงตัสสเตชะสา กายเยนวาจายวเจตสวา สังเคกุกามังปะกตังมยายัง สังโฆปฏิคันหาตุอจยันตังกาลันตเรสังวริตุงวสังเค